สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม 4offun
Today
Ranking ใต้
เย เย่
โอ้โหแสบแก้วหูมากคุณแจ๊ด
วู้ อะไร
ทำไมมึงเสียงดังอย่างนี้
ผมเนี่ยต้องเฉิดฉายในวันนี้
ผมบอกเลยว่าตามใจคุณแจ๊ดเลยแล้วก็ตามใจคุณล่าสุดด้วยก็คือคุณฟอร์ซ่า
ครับ
444ส่งมาทั้งหมด300กว่าบาทน่ารักมากเขาบอกว่าขอฉากระทมของคาเมนไรเดอร์คูกะหน่อยพี่
ครับ แน่นอน โอ้โห
เดี๋ยวเราจัดให้เลย10อันดับนี้
ครับผม
คุณแจ๊ดนี่แฟนคลับคูกะอยู่แล้ว
ครับ
คือรักคูกะมากแล้วต้องมาเจอฉากระทมของคูกะอีกลองดูสิว่าจะมีฉากไหนกันบ้างไปอันดับ10ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ใช่ โอ้โห ปักเต็มตัวเลยชิบหาย
ตอนนั้นเนี่ยคูกะเนี่ยได้ไล่ตามปีศาจเม่นและหมายเลขที่
ครับผม ใช่ฮะ
42 ซึ่งปีศาจเม่นเนี่ยมันทำร้ายเด็กไปเยอะมากคูกะด้วยความแค้นไงเขาเลยขับรถไล่ตามแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเม่นเนี่ยหนีไวมาก
เออ ครับผม โอ้โห ใช่
ด้วยความไวของมันเนี่ยทำให้ตัวของคูกะเนี่ยต้องเปลี่ยนร่างและเป็นร่าง Dragon Form
ใช่ครับ
Dragon Form สีฟ้าก็ยังขับรถอยู่
โอ้ <laughs> ทำไมมึงไม่กระโดดไปวะ ร่างนี้มึงคิ้วไหวไหมอ่ะ
ไม่เขาต้องรอจังหวะ
อ๋อครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็กระโดดจากรถว่ะ
เฮ้ยอ่ะ
โดนไง
ไป
ไม่โดนอะไรเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยปีศาจเม่นเนี่ยก็ทำการทำเสียง
โอ้โหอะไรเนี่ย
เขาเตาะลิ้นว่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาไอ้เข็มเม่นของเขาเนี่ยไปปาใส่
โอ้โห ยังไงฮะ
ร้องร้อง
เออ
ร้องกูหน่อย
เออ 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 เออ
มึงปัดไป
เออปัดอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยเต็มตัวกูหมดแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยปีศาจเม่นก็ได้บอกว่าถือว่าเจ้าโชคดีข้าจะเก็บเจ้าไว้คนสุดท้ายเดี๋ยวเจอกันอันดับที่9ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
รถอะไหล่เชียงกง
ตอนนั้นเนี่ยไอปีศาจที่ชอบแข่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาเนี่ยจะไปกินลมชมวิวอ่ะแล้วคูกะอยู่ดีก็โผล่มาแล้วเขามาบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าจะชมวิวเนี่ยให้ถอดชุดก่อนเดี๋ยวคนก็แตกตื่น
ครับผม แตกตื่นอะไร มีคนไหมแถวเนี้ย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวปีศาจแข่งมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ครับ
ก็ได้ทำการท้าคูกะเลยว่า
โอ้โห
มึงชอบเร่งเครื่องเลยสัตว์มึงมาแข่งกู
มาดิเฮีย
ไอสัตว์แล้วหลังจากนั้นเขาได้ทำการแข่งกันว่ะ
วูน
แข่งบนถนนไม่พอต้องไปแข่งตรงหินโสโครกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้ทำการเอาล้อไปไล่ตีกันว่ะ
ยังไงฮะ ใช่
พอตีไปตีมาเครื่องเริ่มชักพังแล้ว
เอาทำไมฮะ
ไปพังกลางอากาศ
โอ้โห
จนทำให้ตัวของคูกะเนี่ยไม่ได้แล้วกูไม่อยากขับรถมึงอ่ะมึงขับรถกูก็ได้นะแต่ว่ากูไม่อยากขับรถมึงเสนียดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวหมายเลข41เนี่ย
ยังไงฮะ
เขาต้องขับแล้วแหละเขาต้องชนละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเข้ามานะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยต้องชนละ
เฮ้ยอย่าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ไอสัตว์หม้อน้ำพัง
อ้าว
รถมึงกลางนี่วะเอาคืนไป
ไม่ ไอ้เหี้ยรถตำรวจอะทำไมอะ
เอารถกูเนี่ยเอารถกูไหมเนี่ย
มึงขับรถมึงนี่เองดิ ไอ้เหี้ยรถที่อะไรดำเสนียด
มึงมาลุมกูนะ
ไอ้ฉากนี้เขาพูดไทยแล้ว
อันดับ8ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ทีหนึ่งหลายรู
หลังจากที่คูกาเนี่ยไปเจอกับปีศาจค้อนว่ะ
ครับผม
ซึ่งไอตัวนี้มันค่อนข้างเก่งมากเขาก็เลยแปลงร่างเป็นทีทานฟอร์ม
ใช่ไง ไททันฟอร์ม
หลังจากนั้นพอโดนค้อน 1,000 ตันเข้าไปเนี่ย
โอ้โหอะไรเนี่ย
รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยจะเป็นรูแปลกๆเหมือนกับรูที่ทีมงานทำไว้ให้
ใช่ไง แน่นอน ทุบตอนแรกก็เป็นรูอยู่หรอกทุบต่อไปเนี่ยรูไม่มีว่ะ
<laughs> แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็โดนทุบเอาทุบเอาแต่รูก็เท่าเดิมว่ะ
โอ้โหครับผม ใช่ไง
งงเหมือนกันจนคุณอีโจเนี่ยชักไม่เนียนแล้วเขาเลยปืนไปยิงก่อน
เออ ครับผม เออ
จนทำให้ตัวของหมายเลข45เนี่ยขยับตัวไม่ได้
เอ้ย
มันชาไอสัตว์ ช่วยกูด้วย
มาจังหวะกูไอสัตว์โกลัมมา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้พาตัวของเจ้ากุลกิหมายเลข45เนี่ย
ครับผม
ไปอยู่นอกเมืองเพื่อให้มันระเบิด
เออ ใช่
ทำไมคูกะไม่ตายวะระเบิดแรงขนาดนั้นอย่างกับนิวเคลียร์เลยเฮีย
ไง เออ
อันดับ7ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
อัปเกรดร่างใหม่
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยค้างคาวเนี่ยเขาได้หินแร่โซแอกมาแล้ว
โอ้หินแร่โซแอกอะไรคอสมอสหรือเปล่าไอ้เหี้ย
แล้วเขาเนี่ยได้ทำการอัปเกรดร่างตัวเอง
ใช่
จากหมายเลข3กลายเป็นหมายเลขที่30
ก็หมายเลข3เขาเรียกว่าร่างอ่ะอัปเกรดฟอร์ม
คือเขาจะมาทวงสิทธิ์กับอุนดากุบ้าเซบ้าให้ได้เพราะเขาเนี่ยเป็นคนคืนชีพเหล่ากุรังกิมึงเห็นผมตอนแรกไหม
ใช่ไง โอ้โห
ผมยาวเหมือนกูเลย
เออมันคล้ายจริงว่ะ
กูเนี่ยเป็นคนปลุกกุรังกิ
โอ้โห
แล้วก็ทำการฆ่าตำรวจว่ะ
เออใช่
ตอนนั้นเนี่ยคูกะได้โผล่ขึ้นมาแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เรียกคูกะมาเขาเรียกดาคูบ้ามาแต่คูกะไม่ยอมไงต้องไปต่อสู้ก่อน
ครับผม เออ โอ้โห ใช่ฮะ เออ
พอต่อสู้กันไปกันมาคูกะชักได้เปรียบชักมันตีน
ใช่ครับ มันตีนอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้เลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณอิจิโจเนี่ยได้ทำการเปิดคลื่นเสียงว่ะ
ครับผม โอ้โห
แล้วบอกว่า limit limit
เบาๆเดี๋ยวป้าเสร็จ
เบาๆเบาๆเดี๋ยวป้าเสร็จ
กุลกิจมันทนฟังไม่ได้โอ้โหอะไรมันเลียเม็ด
ไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอีโจก็ได้ยื่นให้คุรากิเนี่ยเอามือเนี่ยไปปัดทิ้งไปแล้วก็ทำการกระทืบ
อ่า โอ้โห เออ
แล้วหลังจากนั้นในคูการเนี่ยได้ทำการไรเดอร์คิกใส่ว่ะแต่ก็สู้ตัวของหมายเลข3ไม่ได้เลย
โอ้โหครับผม ใช่
จนหมายเลข3เนี่ยคือต้องจับคูการเนี่ยไปกองรวมกันกับอีโจไว้
ทำไมฮะ โอ้โหหมดสภาพ
แล้วก็บอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่วันของแก
อ่า
กูจะเก็บมึงไว้คนสุดท้าย หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ต้องไปกำจัดอุนดากุบ้าเซบ้าในป่าแล้ว
โอ้โห ครับ
อันดับ6ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เล่นระเบิดแรงมาก
หลังจากที่คูกาเนี่ยต้องไปต่อสู้กับปลาหมึกไงเป็นปลาหมึกที่สามารถพ่นหมึกเนี่ยให้เป็นระเบิดได้
ใช่ฮะ เออทำไมฮะ โอ้โหมันโหดมากนะ
และเขาเนี่ยทำร้ายคูกาเนี่ยคูกาเนี่ยสู้ไม่ได้
ใช่ เออ
ขนาดเป็นร่าง Mighty Form นะ
นี่มันสมดุลแห่งพลังนะ
เจอบีบคอแล้วก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจนคูกาเนี่ยเริ่มตัวเป็นไอแล้ว
โอ้โห ครับผม
เขาก็เลยบอกว่าเอาไดไอมาเยอะหน่อยเร็ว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 ร้อนร้อนร้อน
เดี๋ยวมันไม่เนียนเออ
เดี๋ยวมันไม่เนียนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอตัวของปลาหมึกเนี่ยทำการปล่อยหมึกว่ะ
โอ้โห
จนทำให้คูกาเนี่ยระเบิดเลยเฮ้ย
เออ อ่า อ่า อ่าเออ
เฮ้ยเฮ้ยไดไอขึ้นไอสัตว์ถือว่ามึงโชคดี
โอ้โห
กูจะเก็บมึงไว้เป็นคนสุดท้ายมึงไม่เจอกู
แต่มึงไม่คนสุดท้ายของกูแน่
อันดับ5ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
แทงทะลุไหล
หลังจากที่คูการเนี่ยได้สัมผัสถึงหมายเลข0ว่ะ
โอ้โห
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ย
ดูสร้อยกูก่อนดูสร้อยกูก่อน
โอ้โหมึงไปเป็นทหารมาได้ไง สร้อยเฮียมึงเนี่ย
ซูมอยู่ได้สร้อยผมนึกว่ามันเกี่ยวอะไรกันไม่เกี่ยวอะไรเลย
เออ ไม่เกี่ยวเลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหมายเลข44เนี่ยก็ได้ทำการปาหอกขึ้นมาว่ะเฮ้ย
เออ เฮ้ย
แรงมาก อุ๊ย เลือดสาดเลย
โอ้โหโอ้โห ไอ้ช่วยกูด้วย
ไม่มันมีเสียงเหรอ
อันนี้โกไดเวอร์ชันใหม่ มึงไปพากตามนั้นทำไม
ต้นฉบับมันมีเสียงคาง
กูในต้นฉบับ ไอ้ไอ้ไอ้ช่วยกูด้วยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยโกไดเพิ่งมา
โอ้
ขอโทษอันดับ4ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ตัวมึงแข็งมาก
หลังจากที่ตัวของปีศาจเต่าหมายเลข29เนี่ย
เอ้ยทำไมฮะ
เขาได้ทำการพยองเดชแล้วว่ะ
เออพยองไงอะ
คือเขาเนี่ยต้องการเล่นเกมฆ่าคนแต่ว่าคูกะไม่ยอมไม่นอนซึ่งตอนนั้นได้ร่าง
โอ้โห ใช่ครับผม
Titan Form มาด้วย
Titan Form
แต่ว่า Titan Form เนี่ยโดนลูกตุ้มตัวของเต่าไปเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเริ่มไม่ไหว
เออทำไมฮะ ใช่
มันไปโดนส่วนของที่ไม่ใช่เกาะไงไปโดนหน้าท้องลิ้นปี่อย่างนี้
โอ้โห โอ้ท้องบางมาก
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มโดนไม่ได้แล้วว่ะ
เออ
เริ่มเอาโหสะบักสะบอม
เออใช่
มันเริ่มปาแรงขึ้น
ครับผม
ไม่ได้แล้ว
เออ
ก็เลยเปลี่ยนร่างเป็น Mighty Titan Form
ไม่ Rising Titan Form มึงผสมร่างแดงด้วยไงฮะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยร่าง Rising Titan Form เนี่ยก็ได้ทำการเอาดาบขึ้นมานะ
ครับผม เออยังไงอะ
แต่ว่ายังก่อนว่ะ
โอ้เอามาทำไมฮะ
เดี๋ยวค่อยเสียบ
โอ้โหโดน
ทดสอบร่างกายก่อนมันแข็งจริงมันแข็งแรงนี่เกาะแข็งแรง
ครับ อ่า
ดาบต้องแข็งแรงด้วยเฮ้ย แล้วหลังจากนั้นไอ้ตัวเต่ามันอดทนไง
ครับผม
ด้วยความอดทนของเต่าเนี่ยเขาได้ทำการดึงดาบมา
เออ โอ้โห
จนทำให้คูกาเนี่ยตกใจมาก
ใช่ครับผม
ด้วยความตกใจจนผวาของเขาเนี่ยทำให้หัวใจเขาเต้นรัวมาก
โอ้โห เออ
ทำให้เขาเนี่ยกลับร่างเป็นร่างขาวเลยว่ะ
แค่นี้นะ แล้วสรุป Titan Form มันแข็งแกร่งจริงป่ะวะ อะไรเนี่ย
เขาตกใจ
โอ้โหมันเล่นสกากเลย
อันดับ3ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เล่นเสียบสีข้าง
หลังจากที่ด้วงสุดโหดเนี่ย
โอ้โหทำไมฮะ
หรือว่าหมายเลข46เนี่ยไม่ได้ทำการต่อสู้กับตำรวจว่ะ
ครับ ใช่ฮะ
ตำรวจนี่สู้ไม่ได้เลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยครูกาต้องมาช่วยแล้ว
เออ ใช่เขาเนี่ยแปลงร่างเป็นเพกาซัสฟอร์มไง
แล้วด้วงสุดโหดก็บอกว่าเออจะมามันถึงว่ามันนะ
พูดที่อะไรยิงแม่ง
เฮ้ยยิงมันนี่ก็อ่อนเนี่ย เขาเป็นคนขี้บ่น
อ๋อครับแต่มันโหดไงมันก็พลังคูกาเลยคุณมอส
ไม่ว่าครูการเนี่ยจะต่อสู้ยังไงเนี่ยมันก็บ่นตลอดหนังเนี่ย
เออ ผมว่าไล่ให้ไปสวดมนต์ดีกว่า
แต่ว่าครูกาไม่ยอมไง
ครับผม
ร่าง Titan Form เนี่ยเกาดาบขึ้นมานะ
เออยังไงฮะ เออยังไงอะ
ยังไงคุณแจ๊คฮะ
เฮ้ยอ่ะ
เฮ้ยสีข้างกู
เออ
เขาเสียบไม่โดนไง
โอ้โหครับผม
จนทำให้ตัวของไอ้ด้วงสุดโหดเนี่ยทำการดึงดาบมาอย่างช้าๆ
เออ โอ้โห
แล้วก็เอาดาบขึ้นมานะแปลเปลี่ยนเป็นดาบตัวเองแล้วก็ดาบของตัวเองเนี่ยไปฟาดใส่คูกาว่ะ
เออยังไง โอ้โห โอ้โหคูกานี่รอยเนี่ยฮะ
มีรอย
เออ
ซึ่งทีมงานเขาทำรอยไว้ให้แค่นี้แต่แม่งฟันหลายทีเลยแล้วหลังจากนั้นในตัวของคูกะไม่ยอมแน่นอนเขาเลยเปลี่ยนไปร่าง
ใช่ครับผม เออ ครับ
Mighty Form สมดุลของพลังต้องมาแล้ว
แน่นอน เออ เอาละมึงตายแน่นอน
เอามา
เฮ้ยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย มันเนี่ยมันเร็วมันเนี่ย
ผมว่าเริ่มลิ้นเปรี้ยแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวกูบ้างเฮ้ย
เออมา
Super Rider Super Kick
ว้าย
มึงต้องร้องดังเลย
ร้องมันเจ็บปวดไง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโกไดเนี่ยก็กลับร่างเป็นร่างโกไดว่ะ
เออครับผม อะไรตัวน่ะคูกะ ไอ้ห่า
สมองเสื่อมหมดแล้ว
ไปเรื่อยละ
ด้วงก็บอกว่ากูจะเก็บมึงไว้คนสุดท้าย เดี๋ยวเจอกันอันดับ2ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ใจเกเร
หลังจากที่ไอตัวกุรังกิตัวพิษเนี่ยหรือหมายเลข26เนี่ยเขาได้ทำการไปดูดคอใส่ทุกคนเลยว่ะ
เออทำไม ครับผม อ่าฮะ
ทุกคนที่ผ่านหน้าเขาเนี่ยเขาทำการดูดคอหมดเลยจนโกไดมาเนี่ยเขาต้องดูดคอแล้ว
เออ เออครับผม
แต่ว่าตอนนั้นโกไดไหวตัวทันว่ะเฮ้ย
เออ นี่แก
มันนี่โอ้โหเนี่ยนะ
มาแปลงร่างเฮ้ย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอตัวพิษเนี่ยสู้คูกะไม่ได้เลยว่ะจนตัวพิษเนี่ยเริ่มชักจะไม่ไหวแล้ว
ครับผม เออ
เขาได้ทำการพ่นพิษใส่คูกะแบบรวดเร็ว
โอ้โห
มันเนื้อมันนานมา นี่เนี่ยมันอันมันเงื้ออันมันมา
มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรก่อน
แล้วในหนังไม่หนีไปแล้วนะแต่เสียงอยู่
เออใช่ ในหนังคุณอีโจเขามาแล้วโอไดเขาปากซีดแล้วไอเวน เออ
อันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหนมาจากซีรีส์ตอนไหนก็คือตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรคุณแจ๊คฮะ
พิษไฟมันร้อนแรง
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยคูกาเนี่ยได้ร่างใหม่ Amazing Mighty Form
ครับผม
เขาเนี่ยต้องไปต่อสู้กับดากูบ้าแล้วตอนนั้นเนี่ยอยู่ดีเขาก็โดนเหยียบอกว่ะ
ครับผม โอ้โห
ฝนมันตก
อันนี้ฉากที่โดนตัดเนี่ย
แล้วเขาเนี่ยก็ได้ทำการเผาคูกาว่ะ
เออ
แล้วเผาคูกะไม่พอนะเผาคนทั่วไปด้วย
เออทำไมฮะ ใช่ฮะ
แล้วก็บอกว่าเป็นอะไรไปล่ะ ไหนบอกว่าเก่งขึ้นแล้วไง ไอ้สัตว์อ๋อดิ
เออเออ
ดูหน้าตัวเองด้วยไปส่องกระจกด้วย
เออเออ
ใช่ตัวเองหรือเปล่ากูนึกว่าความฝันไอ้สัตว์
แล้วดูเข็มขัดกูเนี่ยล้าวหมดเลยเนี่ย
เอ้า
เฮ้ย
แล้วมันหายได้ไงวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเจอกัน
เจอกัน
มันร้อนมากเลยนัดตรงที่หิมะมันร้อนเกิน
เออ ได้เดี๋ยวรอกูก่อน
ผมไม่รู้มันนัดที่กันที่ไหนมันนัดกันตอนไหนวะ
นั่นดิ รู้ได้ยังไงเนี่ย
อ่ะ
อะไร
ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่า
ครับผม
ก็เป็นยังไงกันบ้างนะผมสำหรับ10 อันดับฉากระทมของคาเมนไรเดอร์คูกะ
เออ
ของคุณฟอร์ซ่า444ที่เรามาฝากกันในวันนี้เป็นไงสัตว์แจ๊ด
ครับผม โอ้หลายคนน่าจะสนุกสนานฮะไม่
สนุกจริงเปล่าพูดไปเรื่อยเลยแต่ละคนเนี่ย
มึงก็พูดไปเรื่อย
<laughs>
มึงอะ กูพูดได้ นะแต่ถ้าเกิดทุกคนชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วย
ครับ
ไม่ชอบเลยทำยังไง
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปแล้วกดด่าคุณแจ๊ดกันไปว่าโถคุณแจ๊ด
อะไรฮะ
มึงเป็นส้นตีนอะไร
ผมไม่ได้เป็นอะไรเลยฮะแต่ทุกคนเนี่ยต้องซื้อเสื้อผมละเพราะว่าหนังหมาเนี่ยมันจะมาแล้ว
ครับ โปสเตอร์ขึ้นมาเลยโปสเตอร์ขึ้นมาเลย
นี่หนังหมา
วันที่ 29 มีนาคมนี้
ใช่
นะครับปีนี้แน่นอนไม่ใช่ปีหน้าอย่าลืมนะครับช่อง YouTube 4 Fun Studio
แน่นอน
ทำการไลฟ์สดแล้วดูพร้อมกันด้วย
โอ้โหครับ
นะครับติดตามชมได้เลยว่าหนังหมาภาคนี้เป็นภาคสุดท้าย
ใช่ฮะ
และน่าจะเป็นภาคที่ดีที่สุดตลอดกาลของหนังหมานะครับ
ใช่ อย่าลืมนะฮะจดวันไว้อย่างดีว่าหนังหมามาตอนนี้แน่นอน
ครับ
นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อเสื้อวันนี้ก็ไปซื้อได้นะหนังแมวหนังหมีนะ หนังแมว300 บาทหนังหมี400 บาทนะเหลือแค่ไซส์ L กับไซส์ 3XL เท่านั้นนะฮะแล้วถ้าเกิดมี50
ครับ
บาทเนี่ยไปที่ไหนได้
ไปสมัครYouTube ช่อง Movie Dog นะฮะสามารถสมัครสมาชิกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุยเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงาน
ครับ ครับผม
หรือว่าเป็นน้องรักเรา
ใช่ฮะ
ก็อย่าลืมนะฮะสามารถสมัครสมาชิกได้ที่ช่อง
ครับ
Movie Dog ของเรานะครับ YouTube นะ
นะครับ
หรือไม่ก็ Facebook
ครับ
ก็มีเหมือนกันสามารถสมัครสมาชิกได้ที่เพจโฟฟัน
ครับผม
แล้วก็อาจจะมีแบบ Movie Dog
ครับ
นะครับอาจจะแยกจ่ายส่วนตัว
ครับ
นะครับแต่ว่าได้ข่าวว่า YouTube ก็มีน้องใหม่เหมือนกัน
แน่นอนฮะ
ก็คือมอแจ๊สทีวีตอนนี้ก็ล้างเรียบร้อย
ใช่ครับ ล้างอะไรก็เดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวเอาคลิปเก่าๆลงก่อนแป๊บนึง
ครับ
นะฮะเดี๋ยวคลิปใหม่ๆก็จะตามมาเอง วันนี้ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับ
วู้